สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปกับน้องเหมียว ไปกันที่บางแสนค่ะ นี่ ระหว่างแวะปั๊มนะคะ อืม ว้ายตูดตูด ว้ายตูดตูด ดูอะไรครับ มีอะไรไหมนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บางแสนดีกว่าเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าตัวบางแสนกันแล้วค่ะทุกคน ซึ่งจุดหมายแรกของเราก็คือยอดเขาสามมุกนั่นเองค่ะ ลิงเยอะมากเลยนะคะที่นี่ เราก็เลยไม่ได้เอาน้องแมวลง แล้วสถานที่ต่อไปนะคะ เราก็เลยมุ่งหน้าตรงไปที่วัดแสนสุขค่ะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยเขาก็จะเด่นในเรื่องที่บอกว่าเป็นเมืองนรกเมืองสวรรค์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวัดใหญ่มากๆเลยเดินไม่ครบเลยอ่ะ เพราะว่ามันใหญ่จริงๆ ระหว่างนี้น้องแมวก็หิ้วไปด้วยนะคะ หนักมากเลย ซึ่งจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือที่นี่นี่เองนะคะ จากวัดแสนสุขเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ เราจะมาที่นี่ สวยมากๆเลยค่ะ และจุดหมายปลายทางต่อไปของเรานะคะ ก็คือแกรนด์แคนยอนชลบุรีนั่นเองค่ะ ที่นี่ก็จะมีของกินนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ขายด้วย เป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆ ระหว่างทางนะคะ ก็จะเดินไปที่แกรนด์แคนยอน นี่สวยมากเลยทุกคนต้องบอกว่าน้ำสีฟ้าจริงๆ แต่ว่าก็ต้องระวังตกหน่อยนะคะ ต้องหามุมดีๆหน่อยเนาะ ซึ่งพอเราไปแกรนด์แคนยอนเสร็จ เราก็ตรงไปที่ชายหาดบางแสนกันเลยค่ะทุกคน ต้องบอกว่าวันที่เรามาเนี่ย คนเยอะมากๆค่ะ ที่จอดรถยากมากนะคะ ใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวแนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่า ส่วนเรื่องราคาอาหารที่นี่ต้องบอกว่าก็ไม่ได้แพงเกินไปค่ะทุกคน ถือว่ารับได้ นะคะ อย่างที่เห็นนี่ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย แต่ว่าน้องแมวเราร้อนมาก เราก็เลยไม่ได้นั่งชมวิวเลยทุกคน สรุปพาน้องแมวขึ้นรถค่ะ แล้วเราก็จบทริปนะคะในช่วงเช้านี้ของเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ